สวัสดีครับ พบกับ Crazy Movie ช่องบ้านหนัง วันนี้จะมาสปอยยับๆกันเหมือนเดิมนะครับ กับภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเรื่องจริง มีชื่อเรื่องว่าเดิมพันชาติรุกฆาตโลก หนังในปี สองพันสิบสี่ นะครับ หนังจะเล่าเรื่องราวของบ๊อบบี้ฟิชเชอร์ ชายที่ฝันว่าจะเป็นนักหมากรุกอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ เขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะจะต้องโค่นนักหมากรุกอันดับหนึ่งของโลก ชาวรัสเซีย บอริส สแปตกี้ให้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง บ๊อบบี้จะได้เป็นที่หนึ่งของโลกไหม ไปรับชมและร่วมเชียร์บ๊อบบี้กันได้เลยนะครับ หนังเปิดเรื่องมาวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บรุกลิน รัฐนิวยอร์ก พระเอกของเรานะครับ บ๊อบบี้ ฟิชเชอร์ ตอนเป็นเด็กน้อย อาศัยอยู่กับแม่และพี่สาว ครอบครัวของพระเอกเป็นชาวยิวนะครับ และยังเป็นพวกหัวรุนแรงด้วย ที่อพยพมาตั้งรากฐานกันที่อเมริกา บ๊อบบี้เนี่ย ซึ่งตอนเป็นเด็กเนี่ยจะไม่มีเพื่อน มีแค่พี่สาวที่คอยเล่นด้วย แล้วคืนหนึ่งพระเอกนอนไม่หลับ เขาได้หยิบกระดานหมากรุก แล้วลองมาเดินเล่น แข่งกับจินตนาการของตัวเอง เขาคำนวณและคิดถึงความน่าจะเป็นของการเดินในแต่ละตา แม่ของพระเอกได้พาไปเจอกับหัวหน้าสมาคมหมากรุก ที่ชื่อว่าคาไมที่โบสถ์แห่งหนึ่ง เพื่อที่จะให้บ๊อบบี้เลิกเล่นหมากรุกสักที ถ้าเขาแพ้นะครับ พอพระเอกเล่นหมากรุกเนี่ยชนะมาตลอดชนะทุกคนด้วย เมื่อคาไมเห็นพระเอกเดินหมากก็ตกใจว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีพรสวรรค์ แนวหมากที่ทั้งคู่เดินออกไปทางที่จะเสมอกัน คาไมก็ถามพระเอกว่าจะยอมเสมอไหม แต่พระเอกเป็นคนที่เกลียดความเสมอและความพ่ายแพ้ไปที่สุด พระเอกจึงเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ จึงโดนคาไมลุกคาด หมดทางเดินต่อ พระเอกแพ้เป็นครั้งแรก พระเอกเสียใจลุกออกจากโต๊ะ แล้วนึกย้อนว่าทำไมหมากที่เขาเดินเนี่ยผิดพลาดตรงไหน ที่พระเอกจะแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะคาไมเนี่ยเป็นนักหมากรุกอันดับ ยี่สิบห้า ในนิวยอร์ก ไม่ใช่ที่เด็กหกขวบอย่างพระเอกจะชนะได้ในตอนนี้ พระเอกเข้าเป็นลูกศิษย์ของคาไมและเริ่มเข้าวงการหมากรุกอย่างเป็นทางการ พระเอกเริ่มมีชื่อเสียงนะครับ ทุกข่าวสำนักยกย่องว่าพระเอกคืออัจฉริยะแห่งวงการหมากรุก ด้วยการชนะนักหมากรุกมืออาชีพมากมาย จนพระเอกได้เป็นแชมป์หมากรุกของสหรัฐที่อายุน้อยที่สุด พระเอกชอบมาที่ร้านหนังสือของชาวรัสเซีย เพื่อจะอ่านนิตยสารหมากรุก ติดตามข่าวสารของนักหมากรุกอันดับหนึ่งของโลกปัจจุบัน บอริส สแปตกี้ เขาศึกษาหมากของพวกรัสเซียจากวารสารนั่น ต่อมาพระเอกได้เป็นผู้เล่นระดับแกรนด์มาสเตอร์ที่อายุน้อยที่สุด เขาประกาศว่าจะชนะพวกรัสเซียให้ได้ และชนะให้หมดทุกคน พระเอกได้ฝึกฝนจนเวลาผ่านมาอีกหลายปี จนพระเอกโตขึ้น จนได้กลายเป็นตัวเต็งที่จะไปเล่นรายการชิงแชมป์โลก พระเอกจะต้องชนะรายการโอลิมปิกหมากรุกสากลให้ได้ การแข่งขันมีขึ้นที่ประเทศบัลแกเรียในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบสอง พระเอกเจอกับนักแข่งชาวรัสเซีย พระเอกเกิดอาการหวาดระแวงและวิตกกังวลเสียงรอบข้างนะครับ ถึงในวันนั้นน่ะพระเอกจะชนะ แต่พระเอกไม่ยอมลงแข่งขันต่อ และโวยวายหาว่าพวกรัสเซียโกงการแข่งขัน ที่ให้พระเอกเจอกับคู่ต่อสู้ชาวรัสเซียตลอดจนถึงรอบชิง มันลุมกันนี่หว่า คาไมายพยายามห้ามแล้วนะครับ ถ้าพระเอกเขาไม่ฟัง พระเอกไม่ยอมลงแข่งขันต่ออีกเลย พระเอกกลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านนะครับ จนมาเจอกับทนายความคนหนึ่ง ทนายความพยายามชักชวนพระเอกกลับเข้าวงการอีกครั้ง เพื่อโค่นพวกรัสเซีย หากอเมริกาชนะพวกรัสเซียได้ ถึงจะเป็นแค่การแข่งขันหมากรุกก็ตาม ก็ถือเป็นการชนะที่ยิ่งใหญ่นะครับ เหนือพวกรัสเซียเนี่ย คือช่วงเวลานั้นเนี่ยอเมริกากับรัสเซียทำสงครามเย็นกันนะครับ พระเอกเอาด้วยนะ พวกเขาได้ไปหาหลวงพ่อบิล ซึ่งอดีตเป็นนักหมากรุกที่เก่งมาก เคยชนะทั้งพระเอกและบอริสสแปตกี้มาแล้วเมื่อในอดีต ให้มาเป็นโค้ชให้กับพระเอก พวกเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันหมากรุกประเภททีมกระชับมิตรระหว่างอเมริกากับรัสเซีย รัสเซียนำโดยมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันบอริสสแปตกี้ เมื่อถึงเวลาแข่งขันกลับหาพระเอกไม่เจอไม่รู้ไปไหน เขาไปแอบในห้องน้ำนะครับ เหลืออีกไม่กี่วินาที พระเอกต้องเดินหมากแล้วไม่งั้นจะแพ้ พระเอกก็จดนู่นจดนี่จดนั่น จัดหมาก เวลาเหลืออีกไม่กี่วิ พระเอกเดินหมากทันในวิสุดท้าย และชนะไปได้ นักหมากรุกรัสเซียคนนั้นถึงกับช็อกลาป่วยกลับบ้านไปเลย เมื่อพระเอกชนะเขาเขียนข้อต้องการให้ทนายความนะครับ ไม่ว่าจะขอส่วนแบ่งจากการแข่งขัน รถลิมูซีนหรูๆ และให้ขอค้นห้องเขาด้วย กลัวจะมีใครดักฟัง พระเอกออกจากอินดี้อินดี้นะครับ และขี้หวาดระแวง แต่ทนายก็ยอมทำตามเงื่อนไขของพระเอกทั้งหมด ถึงเวลาที่พระเอกต้องเผชิญหน้ากับบอริส สเปสกี้ นักหมากรุกอันดับหนึ่งของโลกชาวรัสเซีย นัดนี้พระเอกแพ้นะครับ พระเอกรู้สึกหงุดหงิด เลยเดินหนีออกมา ทนายความถามกับหลวงพ่อบิวว่า พระเอกจะเข้าถึงแชมป์โลกได้ไหม หลวงพ่อบอกว่าได้ แต่จะทำให้สภาพจิตใจของพระเอกแย่ลงนะ เพราะไอในอดีตเนี่ยมันมีมาแล้ว นักหมากรุกอัจฉริยะอายุน้อย คว้าแชมป์มามากมาย แต่ต้องมาฆ่าตัวตาย ระแวงว่าจะมีคนมาทำร้าย แต่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจนะครับ ว่าจะส่งพระเอกให้เป็นแชมป์โลกให้ได้ภายในอีกสามปี ตัดมาที่พระเอกนั่งอยู่คนเดียวที่ชายหาด คิดถึงแต่หมากที่แพ้ จนเผลอหลับไปจนถึงเช้า เจอกับสเปซกี้มาเล่นน้ำพอดี พระเอกตะโกน ฉันจะตามล่านาย ล้างคอรอได้เลย พระเอกเข้าแข่งขันระดับนานาชาติ เพื่อไต่อันดับไปชิงแชมป์โลกให้ได้ และได้คว้าแชมป์มากมาย ทั้งที่ในฮังการี ตูนีเซีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ยูโกสลาเวีย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และแคนาดา ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่การคว้าแชมป์มามากมายนั้น สุขภาพจิตของพระเอกก็แย่ลง เขาหวาดระแวงว่าจะมีใครมาแอบฟัง หรือโทรศัพท์ข้าวของจนหมด จนพี่สาวของพระเอกเนี่ยเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเขานะครับ จึงมาพบกับทนาย พอพระเอกเขียนจดหมายไปเล่าว่ามีพวกรัสเซียเนี่ยคอยตามล่าและแอบดักฟังอยู่ และพูดเรื่องสมคบคิดทฤษฎีต่างๆทำให้พี่สาวเป็นห่วง แต่ทนายเนี่ยไม่สามารถหยุดพระเอกได้ พระเอกจะต้องเป็นแชมป์โลก พระเอกได้เข้ารอบชิงแชมป์โลกได้สำเร็จ เป็นอเมริกันคนแรกนะครับที่ได้เข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์โลก และจะพบกับบอริส สเปสกี้จากรัสเซีย พระเอกเป็นที่สนใจของชาวอเมริกันและคนทั่วโลก ออกสัมภาษณ์ทีวี ลงปกนิตยสาร เมื่อถึงเวลาแข่งขัน พระเอกเนี่ยจะไม่ยอมไปแข่งอีกแล้ว บอกให้จัดแข่งขันที่ห้องพักนี่ เลยทะเลาะกับหลวงพ่อบิวนะครับ หลวงพ่อบิวโมโหมากเลยแยกทีมออกไป แต่พระเอกก็ยอมมาแข่งที่สนามนะ แต่เจอช่างภาพนักข่าวเต็มไปหมด ซึ่งไม่เหมือนที่พระเอกขอเอาไว้ตอนแรก พระเอกเลยโมโหวิ่งหนีหายออกมา ไม่ยอมเข้าแข่งขันชิงแชมป์โลกซะงั้น พระเอกมีอาการหวาดระแวงอีกแล้ว ทนายความได้มาตามให้พระเอกให้กลับไปแข่งขัน บอกยอมทำตามทุกข้อเสนอที่พระเอกเสนอมาแล้วนะครับ ขอแค่ให้กลับไปแข่งแค่นั้น ประธานาธิบดีเนี่ยถึงกับโทรมาง้อพระเอกเลย ทั่วทั้งอเมริกาจับตามองถึงการแข่งขันนัดชิงแชมป์โลกครั้งนี้ พระเอกใจอ่อนยอมกลับไปแข่งแล้วนะครับ หลวงพ่อบิวเนี่ยก็หายโกรธยอมกลับมาเป็นโค้ชให้พระเอกอีกครั้ง ชิงแชมป์โลกจะเล่นกัน ยี่สิบสี่ เกม ชนะได้หนึ่งเกม เสมอได้ครึ่งคะแนน เมื่อถึงเวลาแข่งขัน พระเอกก็มาช้าอีกตามเคย แต่ก็มานะครับ พระเอกเดินเข้าสนามมีแต่เสียงปรบมือ ต้อนรับอย่างดีเยี่ยม พระเอกได้เลือกทายหมากก่อน พระเอกเลือกได้สีดำ สเปกกี้ได้เดินก่อน ทั้งคู่เดินหมากอย่างระมัดระวังกันทั้งคู่ หลวงพ่อกับทนายเนี่ยเดินหมากตามอยู่ด้านนอก บอกว่าถ้าออกมาเสมอกันก็ดีแล้ว มันแค่เกมแรก ผู้ชมต่างจับจ้องทั้งคู่ แล้วพระเอกก็เกิดอาการแปลกๆ ระแวงเสียงรอบข้าง พระเอกได้เดินไปหากรรมการนะครับ บอกว่ามีกล้องเนี่ยมันดังเสียงจี๊ดๆ ทำให้เขาไม่มีสมาธิ ให้ถอยกล้องออกไปหน่อย แต่กรรมการก็ไม่ได้ยินอะไรอย่างที่พระเอกพูดนะครับ ทางพี่เลี้ยงรัสเซียเนี่ยออกมาหาว่าพระเอกแกล้งทำเพื่อรบกวนสมาธิของคู่ต่อสู้ พระเอกกลับไปนั่งลงแล้วแข่งขันต่อ แต่ดูเหมือนพระเอกเนี่ยจะเสียสมาธิไปซะแล้ว เขาระแวงเสียงรอบตัวไปหมด เวลาในการเดินหมากก็ใกล้จะหมด กับการที่พระเอกเนี่ยเสียสมาธิ พระเอกได้เดินหมากพลาด แม้แต่คู่ต่อสู้อย่างสเปซกี้ก็งงนะครับ ว่าเดินพลาดขนาดนี้เลยเหรอ พระเอกเห็นแบบนั้นก็รู้ว่าเกมนี้เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว พระเอกได้ยอมแพ้เกมแรกไปในที่สุด พระเอกกลับไปที่โรงแรมนะครับ แล้วเขียนข้อเรียกร้องว่านัดที่เหลือเนี่ยต้องไม่มีคนดูและกล้องวิดีโอ งั้นจะไม่ไปแข่ง ทำให้หลวงพ่อถึงก็ปวดหัวอีกแล้ว และทางสมาพันธ์กับทางสเปซกี้ก็ไม่ยอมรับข้อตกลงของพระเอกนะครับ ยังแข่งขันกันที่เดิม แล้วพระเอกก็ไม่มาอย่างที่เขาว่าไว้ พระเอกเลยโดนแพ้บายไปในเกมที่สอง สเปซกี้ขึ้นนำสองต่อศูนย์เกม พระเอกกลับมาหลบในห้องพักอย่างระแวงนะครับ ได้ยินเสียงคนอยู่ด้านนอกเยอะแยะไปหมด กลัวจะมีคนมาทำร้าย พระเอกได้รื้อห้องหาที่ดักฟังจนทั่วก็ไม่พบอะไร ตัดมาทางสเปดกี้เขาได้นั่งคุยคนเดียวว่าพระเอกจะหนีแบบนี้ไม่ได้ฉันจะต้องชนะนายในเกมแข่งขันเท่านั้นและเขาก็พูดคนเดียวนะครับว่ามีทางการรัสเซียเนี่ยแอบฟังอยู่หรือเปล่าจะสังเกตว่าสเปดกี้ก็มีอาการคล้ายพระเอกนะครับเพราะมุ่งเล่นแต่หมากรุกกลับไปทำให้สุขภาพจิตเนี่ยย่ำแย่สเปดกี้ได้บอกทีมงานว่าเขายอมรับข้อเสนอของพระเอกว่าจะยอมแข่งขันในห้องที่ไม่มีคนดู เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นรัสเซียยอมรับข้อเสนอแล้วจึงยอมกลับมาเข้าแข่งขันต่อการแข่งขันในเกมที่สามเริ่มขึ้นในห้องที่ไม่มีคนดูนะครับมีแค่กรรมการกับกล้องวงจรปิดแค่นั้น เกมนี้พระเอกเปิดเกมเดินหมากที่ไม่เหมือนที่ผ่านมา แม้แต่หลวงพ่อกับครูคนแรกของเขาที่ดูพระเอกผ่านทางทีวีเนี่ยก็สงสัยว่าพระเอกเดินหมากแบบไหนทั้งคู่ยังแข่งขันกันแบบระวังตัวพระเอกเดินตัวม้าร่อให้สเปดกี้กินแต่รู้ไหมว่าคือหมากที่พระเอกขุดหลุมพรางเอาไว้ เกมดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับพระเอกได้เข้ารุกจนบอริสทำอะไรไม่ได้จนต้องยอมแพ้ไปในเกมนี้ พระเอกชนะในเกมแรกแล้วนะครับทั่วอเมริกาต่างแสดงความดีใจกับพระเอกจนหมากรุกเป็นที่นิยมไปทั่วอเมริกาในช่วงนั้น แต่ในเกมที่สี่ทั้งคู่กลับเสมอกัน มาในเกมที่ห้าบอริสมีอาการหลอนแปลกๆบอกว่ามีเสียงแปลกๆในเก้าอี้ของเขาเขานั่งหมุนบอกว่ามีเสียงบางอย่างแต่กรรมการก็ไม่ได้ยินอะไรนะครับสเปดกี้เสียสมาธิไปแล้วทำให้พระเอกชนะไปได้ในเกมที่ห้าในเกมที่หกทั้งคู่กลับมาแข่งขันกันที่ห้องประชุมตามเดิมแล้วนะครับคะแนนเสมอกันอยู่สองคะแนนครึ่งต่อสองคะแนนครึ่งเกมนี้พระเอกเปิดหมากได้แบบที่คาดไม่ถึงอีกแล้วทำให้สเปดกี้ชะงักไปเลยกับหมากที่พระเอกเปิดออกมาพระเอกเดินหมากแบบไม่มีใครเดินมาก่อนทำให้นักหมากรุกอาชีพที่จับจ้องอยู่ถึงกับงุนงงกันไปเป็นแถบๆกับหมากที่พระเอกเดินในเกมนี้ และแล้วสเปดกี้ก็ยิ้มหัวเราะให้กับหมากที่พระเอกเดินแล้วก็ลุกขึ้นปรบมือให้กับพระเอก บ่งบอกถึงการยอมแพ้และการยอมรับฝีมือในการเดินหมาก ผู้คนทั้งห้องประชุมต่างปรบมือชาวอเมริกันที่ดูถ่ายทอดสดต่างโห่ร้องด้วยความดีใจกับชัยชนะในหมากที่สุดยอดของพระเอกแล้วหนังก็ตัดไปนะครับพระเอกเล่นต่อจนจบครบ ยี่สิบสี่ เกมชนะสเปดกี้ไปได้ สิบสอง คะแนนครึ่งต่อ แปด คะแนนครึ่งคว้าแชมป์โลกไปในปีนั้นแล้วในเกมที่หกก็ถูกยกย่องว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีการแข่งขันกันมาหลังจากคว้าแชมป์โลกสุขภาพจิตของพระเอกแย่ลงอย่างมากแล้วหายไปจากวงการและนี่คือภาพของบ๊อบบี้ฟิชเชอร์ตัวจริงนะครับ บ๊อบบี้ถูกจับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ข้อหาเป็นบุคคลเล่ร่อน แล้วอ้างว่าถูกทรมานในคุก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บ๊อบบี้ได้กลับมาแข่งขันกับสเปดกี้อีกครั้งที่เมืองเบลเกรดบ๊อบบี้ถูกหมายจับอีกครั้งเพราะละเมิดการคว่ำบาตรก็คือช่วงนั้นเนี่ยเกิดสงครามเย็นกันนะครับห้ามเดินทางไปในบางประเทศเมื่อสงครามเย็นยุติลงบ๊อบบี้เนี่ยได้เล่ร่อนไปทั่วโลกบ๊อบบี้ได้กล่าวไว้ว่าหมากรุกคือการค้นหาความจริงผมจึงออกเดินทางเสาะหาความจริง บ๊อบบี้ฟิชเชอร์เสียชีวิตในปี สองพันแปด ที่เลยาวิกประเทศไอร์แลนด์ แล้วหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หนังเรื่องนี้ยังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ด คะแนนด้วยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเดิมพันชาติรุกฆาตโลก ถ้าใครสงสัยอะไรในตัวหนัง คอมเมนต์ถามกันไว้ได้นะครับ ถ้าเล่าไม่ดียังไงผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Crazy Movie ช่องบ้าหนังกันด้วยนะครับ